นี่ยายจะโทรหาเขาอยู่นี่เนี่ย
ครับ อันนี้อาสาสมัครก็เจ้าหน้าที่เราเข้ามาเตือนชาวบ้านนะครับ จุดเดิมอีกแล้วนะครับ ที่เราเตือนเมื่อวานนะครับ เราติดป้ายชัดเจนนะครับ วันนี้แต่ก็ยังมีชาวบ้านมา มาหาเห็ดอยู่นะครับ เยอะ เหมือนเดิมนะครับรถหลายคันอยู่นะครับ ย้ายมาจากไหนนี่
มา บ้านดอนลา
อำเภออะไรครับ
อำเภอหนองกี่
หนองกีบุรีรัมย์นะครับ โอ้โห เมื่อวานหนองหง วันนี้หนองกี
ประกาศประกาศนะครับ ประกาศนะครับ มีคนหาเห็ดอยู่บริเวณนี้หรือไม่ครับ ถ้ามีหากท่านได้ยินเสียงนี้แล้ว ให้ออกจากป่าทันทีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีเสือเพ่นพ่านอยู่ประมาณสองตัวครับ ในป่าบริเวณนี้ ให้ท่านรีบกลับรถและถอยออกมาจากในป่าทันทีเลยนะครับ อันตรายมากครับผม
ครับชาวบ้านก็ขอบคุณในการแจ้งเตือนของเรา เราต้องสงสัยเราต้องเอาป้ายมาติดแล้วนะครับ ติดเพื่อประชาสัมพันธ์ หรือให้ผู้ช่วยผู้นำหมู่บ้านนะครับ มาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านกำนันแล้วก็เจ้าที่อุทยานนะครับให้มาแจ้งเตือนชาวบ้านนะครับ นี่มาจากไหนครับ โคราชเนาะ โอ้ยไม่รู้ครับแล้วก็เรามาแจ้งเตือนให้ให้ให้ออกพื้นที่เขาก็ออกนะครับ ได้เห็ดเยอะอยู่นะนี่ตะกร้าสวยโพด <laughs>